เชื่อว่าหลาย ๆ คนเนี่ยก็เคยเป็นเวลาที่ทำงานแล้วเราอาจจะมีทำอะไรผิดพลาดไปบ้าง แล้วก็รู้สึกกลัวว่าหัวหน้าจะเห็น อาจจะแอบอาจจะหลบหรือว่าบางทีก็สงสัยว่าเอ๊ะหัวหน้าไม่รู้เหรอในสิ่งที่เราทำพลาดในงานที่เราทำผิด จริง ๆ แล้วอยากจะบอกเลยในฐานะคนที่เป็นหัวหน้าหรือเป็นผู้บริหารเนี่ยบางทีเนี่ยเขาเห็นในข้อผิดพลาด แต่ที่เขาไม่พูดคือ นั่นหมายความว่าเขาให้โอกาสเขารู้ว่าความผิดพลาดมันอาจจะเกิดได้ หรือเขาอาจจะใช้วิธีการสอนงานในครั้งต่อไป อาจจะพูดในภาพรวม ซึ่งถ้าหากว่าเรารู้ตัวในเรื่องของการทำงานที่มันพลาดไป หรือมันไม่เต็มร้อยหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยเราก็ควรที่จะปรับปรุงตัวแล้วก็ทำไม่ให้ผิดซ้ำในเรื่องเดิมๆอ่ะและแน่นอนนะว่าเราก็จะมีการพัฒนาการทำงานอื่น ๆ อย่างดีด้วย แต่ถ้าหากว่าเราไม่ปรับปรุงตัวแล้วคิดว่าหัวหน้าไม่เห็นอ่ะฉันยังทำอยู่ฉันจะทำต่อไป นั่นแหละค่ะ คือถ้าหัวหน้าได้พูดเมื่อไหร่ นั่นหมายความว่ามันสุดแล้วเขาเห็นมานานแล้ว เขาถึงเรียก เขาถึงถาม เขาถึงพูด อย่าคิดว่าเขาไม่รู้อยู่ที่ว่าเขาจะพูดหรือไม่เท่านั้นเอง สิ่งที่เราจะต้องปรับก็คือ
ตัวเรานะคะ